สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับฮันน่าและไวกิ้งนะคะใน Cottage Living นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่แปดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้ฮันน่าเขามาทำขนมสัตว์ค่ะ ก็ทำไปแล้วสี่ครั้งนะ อีกแค่ครั้งเดียวก็จะผ่าน เอ่อ ปณิธานข้อนี้แล้วนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ก็เหลืออีกสองข้อนะคะ ก็คือเก็บเกี่ยวพืชนะคะ ขนาดยักษ์ที่มีคุณภาพสมบูรณ์แบบหนึ่งต้น แล้วก็เข้าไปเก็บของห้าอย่างจากแบมเบอร์วูดเนี่ย เพิ่งได้ไปแค่สองอย่างเองนะคะ อุ๊ย ฮันน่าเจอกระต่าย เดี๋ยวก่อน คือพี่เอมี่อยากให้ฮันน่านะคะ แบบตีสนิทกับกระต่ายให้ได้สักทีอะ เพราะว่านะคะเราจะได้แบบได้บ้านกระต่ายสักทีนะ คือยังไม่ได้เลยนะ บ้านกระต่ายยังไม่สามารถปลดล็อกได้เลยนะคะ ตัวนี้ชื่อเชอร์ล็อกนะ เออ เราคุยกับเขาไปเรื่อยๆนะคะ ฮันน่ากี้เธอทำขนมนี่น่าจะให้เขานะ เราให้ได้ไหม อาจจะไม่ได้หรือเปล่า ให้ของขวัญ ถาม ถามเขาว่าเขาชอบของขวัญอะไร น่าจะชอบขนลามะ เขาอยากได้ขนลามะแน่เลย เอาไม่ใช่ ไม่อยากได้หรอ แล้วอยากได้อะไรล่ะ ไหนดูซิว่าเขาอยากได้อะไร อ๋อ เขาอยากได้นม ถ้าให้ขนสัตว์เขาไม่ชอบนะคะ แต่ว่าฮันน่าไม่มีนมนะตอนนี้ เนี่ยมันขึ้นแบบนี้แปลว่าให้ไม่ได้นะคะ อืม โอเค เรา ในเมื่อเราให้ไม่ได้ งั้นเราคุยกับเขาไปก่อนมา อ่า โอเค เอ้ย เอ้ย ทำไมล่ะ ทำไมอะ เชอร์ล็อกไม่ชอบหรอ เชอร์ล็อกไม่อยากคุยด้วยหรอ ฮันน่าบอกว่าเธอระวังนกอินทรีนะ มันจับเธอได้นะ อ่า ฮันน่าเต้นให้เชอร์ล็อกดูค่ะ เชอร์ล็อกชอบ เย้ ดีจังเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถปลดล็อกได้นะ โอเค งั้นพี่เอมี่ว่าให้ฮันน่านะ ไปรีดนมวัวมา พี่เอมี่ให้ฮันน่ามารีดนมวัวให้กับเชอร์ล็อกนะคะ กลัวมันจะหนีไปก่อนน่ะ ฮันน่ารีดเร็วๆนะ เฮ้ย มันไปแล้วจริงๆด้วยนี่ไง เราตามไปดูไหมว่ามันอยู่ไหนอะ อยากรู้ว่ามันอยู่ไหนอะ มันไปทางนี้นี่ไง โอเค พี่เอมี่จะตามมันไปนะคะ อยากรู้ว่าบ้านเชอร์ล็อกอยู่ไหน ไม่ใช่ตามๆอยู่แล้วหายเวบไปอย่างเงี้ย ฉันโกรธนะ <laughs> โอ้โห เขาอยู่ในป่าลึกมากเลยอะ โอ้โห เดี๋ยว ไปถึงไหนเนี่ย อุ้ยแถวนี้มีสมบัติด้วยเหรอ ตัวอะไร เฮ้ยกระต่ายเหมือนกัน เฮ้ยกระต่ายเหมือนกัน เอ้านึกว่ามันจะคุยกัน นี่ไงบ้านเชอร์ล็อก เจอแล้วนะคะ โอ้โห ไกลมากเลยอ่ะ ตั้งชื่อบ้านกระต่ายหน่อย เชอร์ล็อกนะคะ บ้านเชอร์ล็อก โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวพี่เอมี่ขอย้อน <laughs> คือเราตามมาปุ๊บเราก็ต้องย้อนว่า ผ่านตรงไหนบ้าง ตรงนี้เป็นสวนตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โห เดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวงงนี่ไงบ้านบ้านฮันน่าอยู่นี่ ไปทางนี้นะคะ แล้วก็มาทางนี้ โอเค อยู่ตรงนี้ อ่า เจอแล้ว โอเค จำไว้แล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะฮันน่าเขาก็ไปคุยกับนกอยู่นะคะ คือตอนนี้นกสามารถช่วยฮันน่าทำสวนได้แล้วนะคะ
Huh?
นี่คุยกันใหญ่เลยอ่ะ
Kaliki. Wahi.
เธอช่วยฉันทำสวนเหรอ
Vilafel.
ขอบใจมากเลยนะ
Dromi.
ดูสวนฮันน่านะคะ ตอนนี้เรียบร้อยมากเลยนะคะ รู้สึกว่าจะใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อยด้วยนะ โอเค ให้ฮันน่ามารดน้ำต้นไม้ซะหน่อย วันนี้เป็นวันเสาร์ เออใช่ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันที่มีการประกวดสวนฟินวิกค่ะ ก็คือว่าต้องส่งพืชที่มีความสุขที่สุด แล้วก็สุขภาพดีที่สุดนะคะ มาประกวดนะคะ แล้วก็พายนะคะ พายที่แบบคุณภาพดีที่สุดด้วยนะคะ โอเค แล้วเราก็สามารถไปหาซื้อสิ่งของแบบที่หายากได้ด้วยนะคะ โอเค ไม่รู้จะเป็นอะไรบ้างนะ แต่ว่าตอนนี้พี่เอมี่ว่า เออ พืชของฮันน่ายังไม่สามารถ ยังไม่สามารถเก็บได้นะ คือมัน มันไม่ขึ้นมาให้เราเก็บอ่ะ คือมันน่าจะโตไม่ทันน่ะ เพราะว่าพี่เอมี่เองก็ปลูกช้าด้วย ดูมะเขือสิ มะเขือยังลูกแบบ ลูกกระจิ๊ดอยู่เลยดู <laughs> ลูกจิ๊ดลิดมากเลยนะคะ โห อายุกี่วันแล้วเขาไม่บอกนะคะในนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ทำพายประกวดอย่างเดียวแล้วกัน โห ไวกิ้ง คือตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้วนะคะ ไวกิ้งยังไม่ตื่นเลยอะ พี่เอมี่ว่าให้ไวกิ้งตื่นได้แล้วนะ เธอต้องลงไปช่วยฮันน่าทำฟาร์มนะ จะตื่นสายอย่างนี้ได้ไงนะคะ ฮันน่าเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ คือตอนนี้พี่เอมี่มีความรู้สึกว่าอยากให้ฮันน่ากับไวกิ้งเขาแต่งงานกันแล้วล่ะ อยากมีน้องอ่ะ อยากให้ฮันน่ามีลูกอ่ะ <laughs> มีลูกแบบว่ามาเล่นกับ พวกไก่พวกอะไรอย่างเงี้ย เออ เห็นเขาเล่นกันแล้วน่ารักดีนะคะ ฮันน่าหมดพลังค่ะตอนนี้ ฮันน่ามางีบนะคะ โอเค ไม่เป็นไร เธอตื่นแต่เช้านะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่เอมี่ให้ไวกิ้งนะคะ เขารีบกินอาหารเช้านะ แล้วก็ดูแลสุขอนามัยของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วไปทำงานในฟาร์มต่อเลยค่ะ งานยังมีรออีกเพียบเลยนะคะ โอเค รีบเลยจ้า โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ไวกิ้งก็มาทำความสะอาดเล้าไก่นะคะ มาให้อาหารไก่แล้วก็มาเก็บไข่ค่ะ เล้านี้มีไข่ห้าใบเลยนะคะ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวสัญญาณเตือน คือสัญญาณเตือนหมาป่าเอาไปแล้ว นี่ไง หมาป่ามันหนีไปแล้วนะคะ โอเค มันจะหยุดเองไหมอ่ะ มันน่าจะหยุดเองเนาะ เก็บไข่ด้วยนะคะ โอ้โห เสียงมันนี่ <laughs> เสียงมันดังเอาเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ย อุ๊ย เล้านี้มีไข่ตั้งเจ็ดใบนะคะ โอ้โห ไข่เยอะมากเลย ดีจังเลยนะคะ ทำความสะอาดหรือยัง ทำแล้วเรียบร้อยนะคะ โปรยอาหาร โปรยเพิ่มอีกหน่อยไหม ให้แม่ไก่หน่อย โอ๊ย แต่เขาอิ่มแล้วว่ะ เอ้ย ตัวนี้ไม่อิ่ม ให้อีกนะคะ โอเค แย่งไม่ทันหรอ เอ้า มันเข้าไปซ้อนกันอีกแล้ว <laughs> ตลกอะ ตัวนี้ก็ไม่มีความสุขหิวโหย เป็นวัยหนุ่มสาวนะคะ ตัวนี้วัยชราแล้วนะคะ กินนิดเดียวก็อิ่มแล้วมั้ง เฮ้ย เจอเชอร์ล็อกอีกแล้วว่ะ ไวกิ้งคุยกับเชอร์ล็อกหน่อยไหม อย่าเลย ไวกิ้งยังมีงานอีกเยอะ ตอนนี้นะคะ ไวกิ้งก็เข้าไปทำความสะอาดคอกลามะแล้วนะคะ ลามะสีเบจนะ เพราะว่าคือสกปรกมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวทำคอกนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปต่อคอกนี้เลยนะคะ สกปรกมาก <laughs> คือเรียกได้ว่าทำกันไม่ทันเลยอะ โอ๊ย มันขึ้นว่าลามะสีขาวไม่มีความสุขมาสักพักแล้วนะคะ โอเค งั้นพี่เอมี่ว่านะ ให้ ให้ฮันน่ารีบมาดูแลลามะก่อนดีกว่ามา เจ้าลามะสีขาวนะ อุ๊ย ดูสิ สกปรกมากเลย <laughs> สงสารน่ะ เออ ปลอบใจมันหน่อยไหม ลูบไล้ลามะอย่างหลงไหล โอเค โอ้โห เหม็น ฮันน่าบอกจะให้ฉันไปลูบไล้ฮะ ลามะเหรอเนี่ย โอ้โห โอเค แล้วก็ อุ้ย แล้วก็ทำความสะอาดลามะเลยนะ ลามะก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมาแล้วนะคะ เอ่อ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ให้ขนมเขาก่อนละกัน ให้ขนมแห่งมิตรนะคะ แล้วก็ค่อยตัดขน อ่า เรียบร้อย เป็นไงจ๊ะ มีความสุขไหม ฮันน่าง่วงนอนอีกแล้วว่ะ ตอนนี้นะคะ ฮันน่าเขาทำความสะอาดเจ้าลามาเสร็จแล้วนะคะ พี่เอมี่ก็ให้เขามาจัดการเจ้าวัวสีน้ำตาลเลยค่ะ เพราะว่ามันสกปรกมากเลย โห คือในส่วนของคอกนะ พี่เอมี่จะให้ไวกิ้งนะคะ เป็นคนจัดการทั้งหมดนะคะ ทั้งคอกลามาคอกวัวเนี่ย ให้ไวกิ้งเป็นคนทำค่ะ ส่วนถ้าเกิดสมมติว่าถ้าทันนะคะ ก็คือจะให้ฮันน่าเป็นคนรีดนมตัดขนเองนะคะ ส่วนงานหนักเราก็ให้ผู้ชายทำไปนะคะ แต่ถ้าไม่ทันก็ช่วยๆกันค่ะ <laughs> อ่า อุ๊ย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อน ฮันน่าต้องไป ฮันน่าต้องไปที่งานประกวดสวนฟินวิกอะ เดี๋ยวยังไม่ได้ทำพายเลย เอาไงดีอะ ให้ฮันน่ารีดนมวัวก่อนเร็วๆ ฮันน่า รีดเสร็จแล้วรีบไปทำพายตายแล้ว เดี๋ยวไม่ทันนะคะ โอเค เร็ว ไปทำพายเลยจ้า ฮันน่าทำพายอะไรได้บ้าง เออ ขอดูก่อน พายบลูเบอรี่ ทำไม่ได้ เฮ้ย ทำพายได้ไหมเนี่ย อ้าว ตายแล้วเขาไม่สามารถทำพาย อ๋อ นี่ไง มีพายเนื้อ เฮ้ย ทำได้แต่พายเนื้อ โอ้โห โอ้ย โอเค ทำพายเนื้อก็ยังดีนะคะ มา พายเนื้อก็ได้ มาเร็ว โอ้โห งานเริ่มแล้วด้วย <laughs> เร็วๆ รีบทำเลยนะฮันน่า เดี๋ยวไม่ทันน่ะ ใกล้เสร็จยัง โอ้โห นวดแป้งอีก โอ้โห โอ้ย สี่โมงแล้ว อบอีก โอ้ย ตายแล้วจะทันไหมเนี่ย โอเค เรียบร้อย ไปฮันน่า ฮันน่าง่วงอะ ทำไงดีอะ เอาไงดีคะ เอายังไงดี เราจะไปดีไหมอะ เดี๋ยวนะ คุณภาพเป็นไง แย่มาก โอ้โห คุณภาพแย่มาก งั้นไม่ต้องให้ฮันน่าไปไหม แต่พี่เอมี่อยากให้เขาไปซื้อของอะ เขาบอกว่ามีของที่แบบหาที่ไหนไม่ได้ที่งานนั้นนะคะ ไปแล้วกันฮันน่า ไปคนเดียว เดี๋ยวไวกิ้งทำอะไรอยู่ โธ่ไวกิ้งอาบน้ำอยู่ หรือว่ายังไง หรือจะไปด้วยกันเลย ไปด้วยกันเลยดีกว่านะคะ งานในไร่น่าจะเสร็จแล้วนะ โอเค ป่ะ เพราะว่าให้ไวกิ้งแบบไปขายของด้วย โอเค ก็มาถึงที่งานแล้วค่ะ ฮันน่า รีบเอาพายไปประกวดเลยนะ มา ฮันน่าง่วงอีก โอ้โห อ้าว โอ้โห ยังไม่มีใครมาประกวดเลย <laughs> ฮันน่าเอาส่งเข้าประกวดอันนี้เลย อันนี้คือที่วางพายนะคะ พี่เอมี่ลืมบอก แล้วก็อันนี้เป็นที่วาง เอ่อ พวกพืชผักผลไม้ที่เราจะส่งเข้าประกวดนะคะ โอเค โอเค ฮันน่าก็วางพายที่เธอส่งเข้าประกวดได้แล้วนะ แต่คุณภาพแย่มากอะ <laughs> ตายแล้ว แต่ยังไม่มีใครมาประกวดเลยนะ โอเค พี่เอมี่ให้ฮันน่าไปดูซื้อของดีกว่าค่ะ เออ พี่เอมี่รู้แล้ว เดี๋ยวก่อน ให้ฮันน่ามางีบหน่อยดีกว่า มางีบตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราให้ไวกิ้งเนี่ย โอ้โห ไวกิ้งไปจีบใครอยู่เนี่ย ไหนแอบไปดูหน่อยสิ โอ้โห มานั่งคุยกับสาวอยู่ตรงนี้ ไวกิ้ง แหมหนีมานั่งคุยกับสาวเฉยเลยนะ ไม่ได้นะ มาขายของก่อนเร็ว โอ้โห อะไรเนี่ย เผลอไม่ได้เลยนะคะ ขายสิ่งของ อ๋อ ถ้าเราขายนะ ตอนนี้ได้กำไรเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ มาเลย ไม่ต้องไปคุยกับเขา เดี๋ยวเถอะ ขายของหน่อยครับ โอเค ไวกิ้งมีอะไรขายให้เขาบ้างนะคะ ขนลามาสีเบจนะ ปกติได้ สามสิบ เหรียญนะคะ ขายวันนี้ได้ สามสิบสาม เหรียญแน่ โอ้โห นมก็ขายไปเลยนะ ห้า ขวด โอเค ไข่นะคะ ขายไปให้หมดเลย แล้วก็ไข่ที่ฟักได้ก็ขายไปเลยนะคะ โอเค ขนมรสผลไม้เราไม่ขายนะ มีแค่นี้นะคะ แยมแอปเปิลเอามาจากไหนเนี่ยเธอ อ๋อ รู้สึกเขาได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งอะ ทั้งหมด ยี่สิบหก รายการนะคะ ห้าร้อยสามสิบหก เหรียญ เย้
Mbuya Koya.
ดีจังเลยนะคะ แล้วก็ไหนดูหน่อยว่ามีของอะไรที่น่าซื้อบ้าง
Walake.
มีของอะไรแปลกๆบ้างนะคะ มีไหม ช็อกโกเบอรี่ก็ไม่แปลกนะ <laughs> เออ อะไรคือแปลก ของที่หาที่ไหนไม่ได้ มันก็หาได้หมดนะ จากร้านพวกนี้ ไข่สีฟ้า ไข่สีฟ้าคืออะไร โอเค เขาบอกว่าหายากด้วยนะคะ สิบห้า เหรียญเอง ซื้อไปเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ
Ligenzo Shinu.
ต่อไปฮันน่านะคะ ฮันน่ายังหลับอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยว <laughs> ป้าขายของก่อนฮันน่ามา อุ๊ย วันนี้เจอคุณป้าจอมโหด ตายแล้ว ฮันน่าจะมาขายของกับเขาได้ไหมเนี่ย ได้กำไรบวกเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ
Eh,
มา ขาย นี่ไงขนมแห่งมิตรนะคะ เรามี สิบ ถุง เราจะแบ่งขายไป ห้า ถุงนะ โอเค แล้วก็ขนลามานะคะ ขายไปให้หมดเลย ขนลามาสีเบจก็ขายไปเลยนะคะ มีอะไรอีกล่ะ คัสตาร์ดขายไปเลย สองกระปุกนะคะ อุ๊ย อันนี้คือสุดยอดปุ๋ยเพื่อนชีวิต นี่เขามีตั้งหกกระปุกเลยนะ ถ้าขายนี่กระปุกละร้อยสามสิบกว่าบาท แต่ว่าเราไม่ขายหรอก เราไว้ใส่กับพืชผักเรานะคะ ไข่ขายไปเลยจ้า เฮ้ย พี่เอมี่ว่าไข่เก็บไว้ดีกว่าไม่ขาย เพราะว่าของไวกิ้งขายไปหมดแล้วด้วย โอเค ยี่สิบ รายการ หกร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ
Goya, Nabor,
อ่า เรียบร้อยต่อไปซื้อของจ้า
Ed, Fury of a need.
มีอะไรแปลกๆมั่ง อันนี้คืออะไรอะ กัสเบอร์รี่ ขนมเปี่ยมเสน่ห์เหรอ วิขนลามาสีน้ำตาล เอาไว้ถัก อะไรนะ ปักคอสติสน่ะ แต่ฮันน่าไม่ได้ชอบปักคอสติสนี่ <laughs> ฮันน่าไม่ชอบหรือพี่เอมี่ไม่ชอบ เออ ไม่ใช่ไม่ชอบนะคะ ปักไม่เป็นด้วย <laughs> ผลต้นขนเม่น เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่า ใครรู้บอกหน่อยนะ มีพืชหายากด้วย โอ้โห ตั้งพันเหรียญแน่ มันคือพืชอะไรอ่ะ อยากรู้ว่าพันเหรียญเอาไงอ่ะ เราจะลงทุนไหมอ่ะ ลงทุนไปเลย มีอะไรอีกนะคะ ลิลลี่เหรอ ลิลลี่ปลูกได้ไหมฤดูนี้ แค่นี้ก่อนละกัน พี่ไม่ไม่รู้ว่าอะไรที่แบบ นั่นแหละพันเหรียญหนึ่งรายการพันเหรียญ โอเค อยากรู้ว่าอะไรหายาก
Yadavek Numis
ขอดูก่อนละกันนะคะ เปิดซองเมล็ดพืช พี่เอมี่อยากรู้ว่าได้อะไร
Morv. Bas.
อุ้ยต้นผลอะไรเนี่ย ถั่ววิเศษ ถั่วแห่งความโกรธ อ๋อแบบนี้พี่เอมี่รู้แล้ว เราต้องซื้ออะไรนะ เออ มันต้องซื้อฐานอะฐานที่แบบใส่ถั่วเนี่ย โอเค เดี๋ยว ไว้ต้องกลับไปจัดการที่ฟาร์มของฮันน่านะคะ ให้ฮันน่าคุยกับ เอ่อ คนนี้หน่อยละกัน
Samu.
ฮันน่าก็ โอ้โห
Messapin Sul.
เขาคงให้ฮันน่าด้วยอ่ะ ฮันน่าคงให้เขาก่อนนะ
Danaherb, Yavoya, Naborf,
แต่เขาเริ่มโกรธแล้วว่า
Wernagrau, Yashona.
เราคุยอะไรอ่ะ คุยแบบเป็นมิตรดีกว่า
Obiazara, Applin, Zebin.
นี่ไง ให้ความช่วยเหลือเรื่องธุรกิจเขาไหม
Down, Lemajongi.
เขาจะได้ไม่โกรธเราอ่ะ
On the Fashima?
ป้ามีอะไรให้หนูช่วยไหม
Wimba. Oh, Tinkwell.
อุ้ยมีด้วย มีโอกาสได้อะไรมั่ง ก็คือปุ๋ยพิเศษ หนึ่งอย่าง ปุ๋ยที่จะช่วยให้พืชโตเร็วนะคะ แล้วก็ โอ้โห ของไม่เห็นอยากได้เลยอ่ะ มีแต่แบบแค่พืชกับปุ๋ยเท่านั้นเอง ลวดลายคอสติสช่วยเขาดีไหมอ่ะ นักท่องเที่ยวไร้ประโยชน์อีกคนแล้ว <laughs> นี่คือเขาว่าฮันน่าหรือเปล่าเนี่ย โอเค
Oh, you.
ไม่ช่วยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องโต้เถียงกับเขาหน่อยนี้อยาก เราอยากยุยุให้เขาเป็น
Sahara Swaby.
เขาเป็นคนขี้โมโหนะ
Lamita Fuena.
ก่อกวนเขาหน่อย
Miss.
เขย่าขวัญเลย
Yumbala Floney. Yumbala Floney, Grabix, Shersha.
ป้าจะ ขายของ หลบไปได้แล้วเธออ่ะฉันจะขายของ
Grabix, Shersha. Larganthori.
โธ่ป้า
Sabrina.
ป้าอย่าทำหน้าบูดอย่างนั้นสิ แล้วจะขายของได้ยังไง นั่นเริ่มโกรธอีกแล้วนะ
Zerpone.
อย่ามาพูดมากเธอรีบกลับบ้านไม่ได้แล้ว
Lamina four.
ฝนจะตกแล้วเนี่ย
Levite Shona.
เดี๋ยวฉันจะปิดร้านแล้วนะ
Bang. Lavar Samso.
ป้าได้ข่าวว่าป้าเป็นคนใจร้าย พูดมากที่สุดในที่นี้แล้ว ใครบอกอย่างนั้น
Chazir. Clone.
ฉันออกจะเป็นคนสวยเหมือนดอกไม้ ไม่มีทางนิสัยอย่างนั้นเด็ดขาด เอาเริ่มทะเลาะกันแล้วค่ะ
Fuzak. Oh,
ให้เขาสู้กันเลยไหมคะ
C
โอเค อ้าว ป้าปิดร้านไปแล้วอะ พี่เอมี่มีความสุขว่าป้าคนนี้เป็นคนที่น่า น่าแกล้งที่สุด
Ooh,
ป้าดูดูสิ <laughs> นั่นไงบอกแล้วว่าน่าแกล้งที่สุด
Ooh.
โดนฮันน่าแกล้งไปแล้วนะคะ
Voice.
นี่เธออย่ามาแกล้งฉันได้ไหม
No, Globe.
ฉันเป็นคนอารมณ์ไม่ดีอยู่นะ โถป้าหนูแค่ล้อเล่นนะหนูอยากให้ป้าขำเท่านั้นเอง
Oi.
<laughs> ป้าหนูขอจับมือด้วยหน่อย นั่นไง <laughs> ป้าแบบไม่ตลกนะ ฉันไม่ตลก โอเค เราพอแล้ว เราไม่แกล้งเขาแล้ว เขาหนีไปแล้วนะคะ โอเค เขาคงแบบโกรธฮันน่ามากๆแล้วเนี่ย มาดูไวกิ้งหน่อย
Uh-huh.
ไวกิ้ง อุ้ย ไวกิ้งได้อะไรจากเทศมนตรีอ่ะ เธอไปพูดหว่านล้อมอะไรอ่ะ เขาให้อะไรอ่ะ ไวกิ้งได้อะไรเดี๋ยวก่อน พี่เอมี่ขอดูก่อนนะคะ โอ้โห ไม่ใช่ ได้ของกิน ได้มะเขือพามิซาน ของกินน่ะ โอ้โห ไวกิ้งนี่แบบเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะเนี่ย <laughs> ขนาดเทศมนตรียังเอาของกินใส่กล่องมาให้เลยนะคะเนี่ย โอ้โห โอเค ไหนไปดูของที่ฮันน่าประกวดหน่อยเป็นไงบ้าง ตกลงพายมีใครมาประกวด หูย พายแบบน่ากินทั้งนั้นเลยอะดูสิ อันนี้พายอะไรอะ อันนี้พายเนื้อกับมันบดนะคะ คุณภาพปกติ พายผลไม้แปลกประหลาด คุณภาพปกติเหมือนกันนะคะ คือพี่เอมี่มีความรู้สึกว่าคือฮันน่าไม่ได้รางวัลอยู่แล้วแหละ เพราะว่าพายของฮันน่านะคะ คุณภาพแย่มาก เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้ให้ฮันน่าอยู่ถึงงานเลิกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฮันน่าง่วงมากอะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถเอา นี่ไงเราสามารถเอาพวกพืชผักผลไม้เราเข้าประกวดได้นะ เพราะมันไม่ใช่การประกวดผลไม้ยักษ์นะคะ มันเป็นพวกพืชผักธรรมดา โอเค เอาอะไรดีล่ะ มีอยู่แค่นี้เอง เอาทิวลิปแล้วกันนะคะ มีความรู้สึกดอกไม้ทิวลิปนี่เป็นอะไรที่หายากนะ ไวกิ้งมีไหม ไวกิ้งมัวคุยกับสาวอยู่ <laughs> อ่ะ ให้ไวกิ้งมาประกวดมั่ง เดี๋ยวเราวางดอกไม้สำหรับประกวด เอ้า ไวกิ้งมีแต่พริกหยวก อ่ะ งั้นส่งพริกหยวกไป โอเค เรียบร้อย พี่เอมี่ว่าให้ฮันน่ากลับบ้านเลยแล้วกันนะคะ นี่ไงเขาอยากกลับบ้านแล้วอะ งั้นพี่เอมี่ก็ให้ฮันน่ากับไวกิ้งกลับเลยแล้วกันนะคะ ไม่ต้องอยู่ต่อแล้ว โอเค ตอนนี้สองคนนี้ก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะ คือฮันน่าเธอก็ขึ้นไปนอนนะ ส่วนไวกิ้งก็คงเดี๋ยวขึ้นมานอนเหมือนกันค่ะ ก็ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อน เรียบร้อยแล้วนะคะ งานประกวดที่ฟินวิกนะคะ ได้อะไรเอ่ย ได้รางวัลอะไรอ่ะ ได้โบขาวอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ได้ชีสมานะคะ หนึ่งอันนะคะ โอเค ก็ยังดีนะ แล้วไวกิ้งล่ะ ไวกิ้ง อ๋อ เมื่อกี้ของไวกิ้ง ของฮันน่าล่ะ ฮันน่าได้อะไร ได้โบขาวเหมือนกันนะ ได้สองอัน เพราะว่าเขาประกวดสองอย่างใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ชีสเหมือนกันเลย <laughs> เออ ขนาดคุณภาพแย่นะ เหมือนกับได้รางวัลปลอบใจอ่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ หมดไปแล้วหนึ่งวัน <laughs> เออ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เอมี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ